ครับวันนี้ก็จะมา สอนวิธีเอาตัวรอดนะครับ จากการที่ oil cooler แตกนะครับ จาก oil cooler แตกนะครับ เราก็เอาตัวรอด กันไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอารถให้มันกลับบ้านให้ได้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มีสายยาง นะครับ ท่อ เดี๋ยวเราซื้อจากร้านทั่วไปนะครับ อย่างร้านที่เป็น พวก ยี่สิบบาทก็ได้นะครับ ก็ซื้อมา สักประมาณม้วนหนึ่งให้มันมี การวนนิดนึงนะครับ แล้วก็มา ตัด นะครับ ตัดตรงท่อนี้ ตัดตรงท่อนี้เพื่อที่จะให้มันเอามารัดที่สายยางนี้นะครับสองข้างเลย นะครับสองท่อเลยนะครับ อันนี้ก็ตัด นะครับ แล้วก็มาสวมใส่นะครับ สวมใส่ นะครับ เพื่อที่จะให้ เอาตัวรอดกลับบ้านก่อนนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ หากใครที่มีปัญหา oil cooler แตกนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ น่าจะพอกลับบ้านได้นะครับ